สวัสดีค่ะโฟกนะคะ
สวัสดีค่ะโบนัสค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่วิลล่าเดอะบัวนะคะ ตอนนี้เวลา 10:47 นะคะ
10:17
ก็เราก็จะไปถึงก่อนเที่ยงเนาะ วันนี้เราก็มีภารกิจ นะคะ
คือ
คือการ ไปแต่งตัว คุณเทนนิสกับคุณจูเนียร์นั่นเอง เย้
เอ้ยเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นู่นเลยนะ
ครับ
เมื่อเราเดินเข้ามาในงานเราก็จะเจอกับจุดลงทะเบียน มีโทรศัพท์ให้ฝากข้อความคำอวยพรถึงบ่าวสาว ซุ้มดอกไม้ตรงนี้ก็จะเป็นหน้า backdrop ที่เอาไว้ถ่ายรูป มีโซนอาหารและเครื่องดื่ม มี photoshoot ด้วย แว่น prop ต่างๆ มีเยอะแยะไปหมดเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไอศครีมหลากรส บนข้างหน้ากล่องไอศครีมก็จะมีหน้าของคุณเทนนิสกับคุณจูเนียร์อยู่ด้วย ภายในงานก็จะมีกรอบรูปภาพความทรงจำต่างๆ แปะไว้ นั่นไงนั่นไงบ่าวสาวกำลังซ้อมกันอยู่เลย เราไปแอบดูกันดีกว่า คุณเทนนิสหันมาเจอเราพอดี ก็เลยทักทายกันไปนิดนึง มาแอบมองจนพอใจ แล้วก็ไปทำงานกันต่อเลย เราประกอบหุ่นเสร็จแล้วเราก็จะเอาชุดเจ้าบ่าวแล้วก็ชุดเจ้าสาวมาใส่ไว้ในหุ่น โดนพี่เอาสุ่มตีไปหนึ่งที และมีการกลับมามองกล้องด้วยนะประเด็นนะเรามายืนดูให้กำลังใจคุณโฟกเอาชุดแต่งงานใส่หุ่นกันดีกว่า แต่เราก็ช่วยอยู่นะ ช่วยนิดนึง
เรากำลังเตรียมชุด ใส่หุ่นไว้นะคะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับงานเลี้ยง ตอนเย็น
ขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบหุ่นผู้ชายนะคะ ก็จะให้คุณโฟกเป็นคนประกอบนะคะ และเราก็จะเป็น ผู้ช่วย อันดับแรกเราก็จะนำเชิ้ตใส่เข้าไปในหุ่นก่อน ตามด้วยกั๊ก ต่อจากกั๊กก็จะเป็นสูท แล้วก็พาดด้วยกางเกงอย่างสวยงาม นี่ค่ะ finish look นะคะ นี่คือชุดเจ้าสาวที่มีเวลผีเสื้อคลุม และชุดเจ้าบ่าวนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30แล้วค่ะ งานพิธีหมั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพิ่งขึ้นมาเลยเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็
จะถึงช่วงเวลาของเรา
ใช่ touch up แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดงานเลี้ยงนะคะ คนจะเยอะเยอะนิดนึง
ที่เรา ยกชุดขึ้นไปแล้วเข้าไปใน
ใช่
ก้อนเมฆมายังคะ มีแววไหม
ตอนนี้ก็แอบครึ้มเพราะว่าจริงๆ งานเย็นจะเป็นงานแบบว่า outdoor นะ ถ้าสังเกตดีๆคือโต๊ะอยู่ข้างนอกแล้ว station ก็อยู่ข้างนอก แต่ตอนนี้ก็เมฆมานะคะ แต่ก็ น่าจะ ไหวอยู่
ตกเลยอ่ะ
<laughs> แต่น่าจะไหวอยู่นะคะ
พิธีตอนเช้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณโฟกกับคุณแอมก็กำลังจะนำชุดออกจากหุ่น เพื่อนำไปให้คุณจูเนียร์ได้สวมใส่ค่ะ หลังจากนั้นก็มานำชุดเจ้าสาวออกแล้วก็เดินทางกันไปห้องเปลี่ยนชุดกันเลย
ห้องเมคอัพ
เป็นยังไงคะบ่าวสาวสวยหล่อกันทั้งคู่เลยใช่ไหม ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ backdrop นะคะ เพราะว่างานกำลังเริ่มแล้ว
นะคะทุกคน
ขณะนี้เวลา
ปสองตัดสดๆ เดี๋ยวลงให้เลยนะจ๊ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศงานพิธีสมรสของคุณเทนนิสคุณจูเนียร์วันที่ 9 สิงหาคม 2568 ทางแกรนด์เมเปิลเลิฟรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีสมรสนี้ ขอบคุณที่รับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ฝากติดตามร้านแกรนด์เมเปิลเลิฟไบรดัลคูตูได้ทาง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ได้นะคะ บ๊ายบาย